สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy ครับ คลิปนี้อัปเดตรายงานรายได้ของภาพยนตร์ Avatar The Way of Water กันบ้างครับผม ปกติครับผมจะมาทุกวันจันทร์ แต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าภารกิจยาวมากๆ แต่เราก็ยังมีทำเป็น artwork ให้ได้ชมกันทุกสัปดาห์นะครับ โดยในสัปดาห์นี้ครับก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้รายงานเอาไว้ในช่วง สิบสี่ วันแรกของการเข้าฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ ตอนนั้นได้พูดเอาไว้ถึงคู่ปรับคนสำคัญของอวตารภาคที่ สอง ที่จะต้องให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ล้มให้ได้ ถึงตอนนี้มันใกล้เข้ามามากๆแล้วครับ เพราะว่าล่าสุดอวตารภาคที่ สอง นั้นสามารถทำรายได้ไปสูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์แล้วครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพยนตร์ที่ขึ้นอันดับหนึ่งหนังทำเงินตลอดกาลปี สองพันยี่สิบสอง ไปแล้ว แม้ว่าตัวหนังจะกระโดดข้ามปีมา สองพันยี่สิบสาม ก็ตาม โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทำรายได้ในสหรัฐอเมริกา ห้าร้อยเจ็ดสิบจุดสาม ล้านดอลลาร์ และในต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบจุดเก้า ล้านดอลลาร์ เรื่องกำไรและต้นทุนไม่ต้องพูดถึงครับผมทำเงินได้มากมหาศาลขนาดนี้ ซึ่งใน article ของ Box Office Mojo ได้บอกเอาไว้ว่า นี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญกับการที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังครองเรตติ้งมาได้สูงจนถึงสัปดาห์ที่ ห้า เพราะว่ารายได้เพิ่มมาจากสัปดาห์ที่แล้วสูงถึง สองร้อย ล้านดอลลาร์กันเลยทีเดียวครับ จากการรายงานของ Box Office Mojo ก็ยังไม่มีทีท่าที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะลดรายได้น้อยถอยลงเลยครับ แม้ว่าจะมีภาพยนตร์เรื่องใหม่ๆทยอยเข้ามาแล้วก็ตาม ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆครับผมว่ารายได้จะยังคงเสถียรขนาดนี้ หลังจากที่ผมคิดว่าเมื่อสิ้นสุดวันหยุดยาวใหญ่ขึ้นปีใหม่ไปแล้ว การไต่ระดับรายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้จะลดน้อยถอยลง เพราะคนรอบตัวผมส่วนใหญ่ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ไม่ได้เท่าไหร่ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้อยู่ในสายของภาพยนตร์นะครับ ย้อนกลับไปดูตัวเลขของอวตารภาคที่ สอง กันอีกสักนิดนึงครับ จะสังเกตได้ว่ารายได้ domestic หรือในสหรัฐอเมริกา ยังมี room อีกเยอะที่ภาคล่าสุดจะต้องไปให้ได้ เพราะหากเทียบกับภาคแรกแล้ว ก็ยังห่างกันเกือบ สองร้อย ล้านดอลลาร์ และอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญครับ นั่นก็คือรายได้ที่มาจากพี่จีนครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปเกือบจะ สองร้อย ล้านดอลลาร์กันเข้าไปแล้ว คนจีนบริโภคหนังเรื่องนี้ดีเลยจริงๆ แต่ในบ้านเราก็ไม่ได้น้อยหน้าเช่นกันครับผมล่าสุดรายงานจากชมรมวิจารณ์บันเทิงในวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็กวาดรายได้ไปสูงถึง สามร้อยสามสิบหก ล้านบาทกันแล้วครับผม และซึ่งคู่แข่งที่ผมว่าไว้ในช่วงต้นคลิป เป็นคู่แข่งคนสำคัญ ที่ผมได้ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ไปท้าทายเอาไว้นั่นก็คือ Spider-Man No Way Home นั่นเองครับ ภาพยนตร์จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เข้าฉายในช่วงเวลาเดียวกัน เจอวันคริสต์มาสเจอวันขึ้นปีใหม่เหมือนกัน ซึ่งรายได้ที่ทำเอาไว้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์ครับ น่าจะมีการฉายซ้ำหรือมีการเก็บรายได้เพิ่มขึ้นมาจากส่วนอื่นหรือเปล่า ถึงเด้งขึ้นมาได้ขนาดนั้น แน่นอนครับว่า Avatar The Way of Water คงต้องบอกให้ No Way Home ระวังซ้ายแล้วล่ะครับ เพราะอีกเพียงแค่ สิบห้า ล้านดอลลาร์เท่านั้น The Way of Water ก็จะกลายเป็นภาพยนตร์หลังโควิดที่ทำรายได้สูงที่สุดตลอดกาลอย่างแน่นอนครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความสำเร็จอีกครั้งของเจมส์คาเมรอนที่ตัวพี่แกเองในช่วงก่อนฉาย ก็ยังกังวลอยู่ไม่น้อยกับยุคสมัยใหม่ ที่พฤติกรรมของผู้คนได้เปลี่ยนไปแล้ว และกลัวว่าหนังของตัวเองจะขายไม่ได้ ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าผลงานขั้นเทพของพี่แก ยังคงครองใจผู้คนทั่วโลกได้เสมอ ต่อจากนี้ไปผมก็ไม่รู้เลยครับว่ารายได้มันจะไปจบที่เท่าไหร่ นี่ยังไม่รวมถึงคาเมรอนเมจิที่จะเล่นกลอะไรอีกให้ตัวเลขรายได้มันเด้งขึ้นไปอีก ถามเพื่อนๆเลยครับว่าจังหวะนี้รายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้จะไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่ ส่วนตัวผมอยากให้เป็นตัวเลขกว้างๆเอาไว้ สองพันห้าร้อย ล้านอัพแน่นอนครับ ลองคาดเดาตัวเลขเล่นๆแล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วครับ ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วย คลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ